สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ แกโอ Channel วันนี้ผมมารีวิว
Lightsaber อันนี้ผมซื้อมา สามหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาท ที่โรบินสันราชบุรี เอาตรงๆนะครับ ซึ่งผมก็ไปขโมยของเขามานะฮะ เขาไม่ได้จ่าย ผมก็ไม่ได้จ่ายฮะ ผมไปขโมยเขามาอูสองปีแล้วก่อน
แอคเชียงใหม่ครับศิลปินปลดแอกครับผม
อ๋อศิลปินปลดแอกนะฮะ เชียงใหม่เนี่ยคุณเวนตาเชียงใหม่มีมีเวทีคู่ขนานหรือมีบางส่วนเนี่ยเข้ามากรุงเทพด้วยไหมฮะ
มีประมาณ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน คนครับแต่ว่าเดินทางกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
ครับอืมบริเวณที่เขาจัดเนี่ยครอบคลุมจุดไหนยังไงบ้างครับ
ตอนนี้อยู่ที่บริเวณข่วงประตูท่าแพ
ยาปวดขี้
มี มีการ แสดงนะครับมีการร้องเพลงของกลุ่มศิลปินครับ แล้วก็การแสดงต่อ ครับ
อันนี้สามารถพับเก็บได้อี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  อีเอื้อ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
อาจารย์ กล้องตก
ขอขอโทษครับ สวัสดีครับ